สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้มไข่นะคะ ต้มไข่แล้วก็ ต้มขนมจีนนะคะ วันนี้ต้มไข่กับขนมจีนนะคะ วันนี้ต้มไข่กับขนมจีนนะคะ เพราะว่าจะตำแตง นะคะ วันนี้ง่ายๆนะคะ วันนี้ง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ง่ายๆมากเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่ ทำไมเราต้มรวมนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลา นี่นะคะ ไข่ต้มก่อนนะคะ ไข่ต้มก่อนแล้วค่อยเอาขนมจีนลงนะคะ ก็ต้มประมาณสัก จนมันเดือดอะเนาะค่อยได้ที่นะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีกุ้งด้วยนะคะ วันนี้มีกุ้งด้วยนะคะ ขนมจีนเริ่มสุกแล้วนะคะ ขนมจีนเริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเอากุ้งใส่เลยนะคะ เอากุ้งใส่เลยนะคะ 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 เอากุ้งใส่แล้วก็ ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดให้เต็มที่นะคะ คือวันนี้คือทำทีเดียวได้ครบทุกอย่างนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมานั่งลวกทีละอย่างทีละอย่าง ทำทีเดียวม้วนเดียวจบ ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าขนมจีนก็ กุ้งเสร็จ กุ้งสุกก็แสดงว่าขนมจีนก็เสร็จเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขนมจีนก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็คล้ายๆกับเอากุ้งลงมาลวกเฉยๆนะคะ ก็จะได้กุ้งที่น่ารับประทานนะคะ กับขนมจีน เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ ตัวกุ้ง นะคะ นี่ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาต้มหลายๆรอบนะคะ ก็ม้วนเดียวจบ เห็นไหมคะ ตัวกุ้ง เห็นไหมคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้กุ้งแบบนิ่มแล้วก็อร่อยกับการ รับประทานกับขนมจีนนะคะ แล้วก็ตำแตงนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วันนี้ง่ายๆมากเลยนะ เป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็ทานขนมปังนะคะ แล้วก็มื้อเย็นก็ คิดเมนูไม่ออก รู้ว่าจะทานอะไรดีนะคะ ก็เลยได้เมนูนี้มา ขนมจีน ตำแตง กุ้ง ไข่ต้ม มื้อนี้นะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆแต่มีรสชาตินะคะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่คือวิธีต้มขนมจีนแล้วก็ใส่กุ้งไปด้วยนะคะ ขนมจีนก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าสุกแล้วเราก็จะเอาออกไปนอกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ตำแตง ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ วันนี้ ขนมจีนสุกแล้วนะคะ ขนมจีนสุกแล้วนะคะ ขนมจีนสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาออกนอกน้ำเย็นแล้วนะคะ นี่คือขนมจีนที่สุกแล้วจะได้เส้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ กุ้งก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนอกน้ำเย็นนะคะ ขนมจีนก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนเสร็จแล้วนอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ได้ขนมจีนสวยๆอย่างนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้แล้วก็กุ้งไข่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งไข่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือกุ้งกับไข่ต้มนะคะ แตงก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีตำส้มตำตำแตงเลยนะคะตำแตงบ้านนี้จะใส่ พริกผง พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่พริกป่นเนี่ยจะทำให้เราได้รสชาติที่หอมนะคะ นี่เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ ก็เอาตามใจชอบ นะคะ เริ่มตำแล้วนะคะ นี่คือตำแตงนะคะตำแตงนะคะ ทุกคนเห็นนะคะ ตำแตงยั่วๆเลยนะคะ ตำแตงยั่วๆนะคะ ตำแตงเสร็จแล้วก็จะใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลย เห็นไหมคะ นี่ใส่กุ้งเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องให้แรงนะคะ แค่ โขลกโขลกโขลกก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่า กุ้งจะช้ำนะคะ ทีนี้เราก็ ทุกอย่างก็ได้เสร็จสรรพแล้วนะคะ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอากุ้งเข้าไปคลุกเคล้าจะได้ทั่วกับน้ำปลาร้าแล้วก็ น้ำแตงนะคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ แต่น่าอร่อยมากเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะเอาขนมจีนแล้วก็ไข่นะคะ โรยหน้านะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ อาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ขนมจีนนะคะ จะใส่ขนมจีนเลยนะคะ ใส่ขนมจีนเลยนะคะ ขนมจีนใส่เลยนะคะ ขนมจีนใส่เลยนะคะ พอใส่ขนมจีนเสร็จแล้วก็ คลุกเข้าหากันเลยนะคะคลุกเข้าหากันเลยนะคะ เราจะไม่ตำอีกแล้วนะคะ ไม่ตำอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว รสชาติก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ วันนี้ตำซั่วนะคะตำซั่วตำแตงซั่วขนมจีนนะคะ ไข่ต้มกุ้งนะคะ วันนี้ง่าย ๆนะคะ นี่ก็เป็นเมนูที่ง่าย ๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทีนี้ก็ จะจัดใส่จานเลยนะคะ จัดใส่จานเลยนะคะ ให้ทุกคนเห็นวิธีทำด้วยนะคะ นี่จะใส่จานเลยนะคะ จัดใส่จานเลยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะคะ จัดใส่จานเลยนะคะ นี่ ยั่วๆมื้อฟุตบอลนะคะ ดูฟุตบอลนะคะ ก็จะทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็นเมนูที่หาง่ายนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องปรุงอะไรมากๆเลยนะคะ แค่ขนมจีนไข่ต้มประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอาหารมื้อเย็นได้แล้ว เห็นไหมคะ เนี่ย วันนี้ของ่ายๆ แต่อร่อยนะคะ วันนี้ กุ้งยั่วๆด้วยนะคะ วันนี้ เป็นเมนูที่ยั่วที่สุดนะคะ วันนี้ ให้ทุกคนดูจะๆเลยนะคะ นี่ เมนูง่ายๆ ยั่วไหมล่ะ ยั่วไหมล่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ เอาน้ำขึ้นมาราดให้หมดเลย ขนมจีนตำแตง ยั่วๆนะคะ ทุกคน เป็นเมนูมื้อเย็นนะคะ ทุกคน นี่ ง่ายๆ กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ ง่ายๆ ตามสไตล์เจ้าบ้านนะคะ ทุกคน นี่คือเป็นเมนูที่ยั่วที่สุดเลยนะคะ วันนี้ ดูไข่นะคะ ดูไข่บำรุงไข่ ประโยชน์ทั้งนั้น กุ้งนะคะ นี่ชามนี้นะคะ อย่าบอกใครเลย คนอื่นยั่วได้เราก็ยั่วได้นะคะเฮ้เห็นไหมคะ ก็ยั่วๆด้วยกันนะคะยั่วๆด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะยั่วๆนะคะ ก็ได้เวลารับประทานแล้วนะคะ ก็ไว้โอกาสหน้านะคะ ก็จะทำคลิป ทานขนมจีนทานทุกอย่างให้ทุกคนได้รับชมนะคะ คลิปนี้ก็ ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ